ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเหมือนเก่าแล้วครับกับช่องคนสร้างงาน มื้อนี้ก็ยังสิมาเว้าเรื่องเลื่อยยนต์คือเก่านะครับเนาะ สำหรับพ่อพี่น้องที่ ใส่เลื่อยยนต์แล้ว นำไปเก็บรักษาไว้แล้ว และสินำออกมาใส่ใหม่ ควรสิปฏิบัติ จั่งใดนะครับสำหรับการใส่เลื่อยยนต์ในครั้งแรก หรือว่าพี่น้องที่ซื้อเลื่อยยนต์มา ใหม่นะครับเนาะ สิใส่เลื่อยยนต์ครั้งแรกต้องเฮ็ดจั่งใดคลิปนี้มีคำตอบครับ แล้วก็ ที่ขาดบ่ได้เลยในการใส่เลื่อยยนต์ครั้งแรกนี่ในคลิปนี้ สิบอกนะครับว่าหลายคนนี่ยังเฮ็ดผิดอยู่ เมื่อใส่เลื่อยยนต์ครั้งแรกยังทำตรงนั้นอยู่คือมันบ่ถูกต้องนะครับเนาะ คือผมจะมาบอกในคลิปนี้ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคนสร้างงานนะครับเนาะ ในคลิปนี้ผมสิเอา ตัวเลื่อยยนต์ที่เลิกใช้งานนะครับเนาะ แล้วก็เอามาเติมน้ำมันใส่แล้วก็สตาร์ทให้เบิ่งแล้วก็ เบิ่งว่าการทำงานหรือว่าการปฏิบัติ ก่อนเฮาสิทำการสตาร์ทเลื่อยยนต์หรือว่า เอาเลื่อยยนต์มาใส่ในงานในครั้งแรกควรเฮ็ดหยังแหน่ เดี๋ยวผมสิ จับกล้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะจังสิเข้าใจง่าย ยนต์ที่เอามาทดสอบเบิ่งใน คลิปนี้นะครับเนาะก็เป็นของตัวแบ็กบู5800ตัวนี้ก็ใช้งานมาแล้ว 3 ปีแล้วครับ อันดับแรกนะครับ ในการนำเรือยนต์ออกมาใส่ ครั้งแรก บางที่ก็มีฝุ่นเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดก่อนแล้วก็ เช็คน็อตนะครับเนาะเช็คน็อตด้วยตาเปล่าก็ได้ครับด้วยตาเปล่าก็ได้ ว่ามีตัวใดมันหายบ่หรือว่า มันหลุดมันคลอนมันเสียหายตรงไหน ก็ไล่เช็คเบิ่งน็อตนะครับเนาะ แล้วก็เช็คน็อตฝาประกับนะครับ ว่าอยู่ครบทุกตัวบ่ แล้วก็มี โซ่ มีเศษ ไม้มีฝุ่นหยังก็ทำความสะอาดออกให้หมดแล้วก็ น็อตตัวหลังดึงโช้คมึงนะครับเนาะ ดึงโช้คแล้วกดมึงใช้งานได้ปกติบ่ สวิตช์ปิดเปิด ตัวนี้ บ่ได้เปิดเบิ่งครับว่ามันอยู่ข้างในอยู่บ่น่าจะมีปัญหาหยัง ที่นี่การ เติมน้ำมันนะครับเนาะ เติมน้ำมัน น้ำมันนี่ควรจะผสมใส่แกลลอนนะครับเนาะใส่แกลลอนแบบนี้ ในอัตราที่ เขาบอกในคู่มือต่างๆก็อยู่ที่ 25 ต่อ 1ก็คือน้ำมันเบนซิน 25 แล้วก็2ที่1ส่วน ส่วนมากพี่น้องก็สิเติม แบบนี้นะครับเนาะ ก็สิเติมซื้อมาเป็น100 200ไปเลย ผมแนะนำนะครับเนาะ ตามปกติผมก็ใส่ฝานี่นะครับ ใส่ฝาตัวนี้เลย ในการเติม2ที่ สมมติผมซื้อน้ำมันมา100นะครับเนาะ100ก็สิอยู่ประมาณจัก2 ลิตรหน่อยๆนี่ ผมก็สิ ใส่ ใส่สองที่ สองที่ประมาณ6ฝานะครับเนาะ6ถึง7ฝาในการเติมน้ำมัน100ตัวนี้ผมเติมมาแล้วนะครับเนาะผมเติมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมสิ ใส่เลื่อยยนต์แล้วก็สตาร์ทให้เบิ่งนะครับเนาะว่าสตาร์ทครั้งแรกแล้วก็นี่แหละคือข้อสำคัญเลยในคลิปนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้เบิ่งก่อนแล้วจังสิบอกให้ฟังนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอเติมน้ำมัน ลงไปแป๊บหนึ่งครับ ครับในคลิปนี้ก็สิบอกถึงหลักการสตาร์ทเลื่อยยนต์เบื้องต้นนำนะครับเนาะ กตัวนี้ผม ตัวน้ำมันเลี้ยงโซ่บ่ได้เติมนะครับเนาะอันนี้คือการ test ให้มันก็ซื้อตามหลักก็เติมน้ำมันเลี้ยงโซ่แล้วก็มาเติม น้ำมันเบนซิน ตัวนี้คือผมผสมมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมสิบ่ใส่แกลลอนนะครับเนาะผมสิบ่ใส่ตัวกลวยนะครับผมสิเติมเลย เติมจนเต็มเลยพี่น้องเติมจนเต็มแต่ว่าตัวนี้ ผมบ่ได้เติมเต็มครับคือเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื่อ อาจจะครึ่งถังพอ ในการสตาร์ทเลื่อยยนต์ครั้งแรกนะครับเนาะ ก็ กดเปิดครับ ดึงโช้ค สตาร์ทนะครับเนาะ เมื่อได้ยินเสียงแบบนี้เราก็ กำคันเร่งปิดโช้คลงครับ ปล่อยไปลักษณะนี้นะครับเนาะ ปล่อยไปลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ครับ มันอย่างไรหน่อย ปล่อยไปลักษณะนี้ ทิ้งไว้30วินาทีนะครับเนาะ30วินาที เราจะทำการเร่งเครื่อง ส่วนมากคนที่ ใส่เลื่อยยนต์ผมเห็นสตาร์ทติดแล้วนี่กำคันเร่งเลยนะครับเนาะ กำคันเร่งเลยคือบ่ถูกต้องแล้วเนาะ ก็คือปล่อยเครื่องมันเดินทำงานแบบนี้ไปก่อนจาก30วินาที เราจังคอยไปกำคันเร่ง กำคันเร่งย้อนเฮ็ดหยังก็คือว่ากำคันเร่งนี่ กำคันเร่งเพื่อเช็คน้ำมันเลี้ยงตัวแล้วพี่น้องเนาะ แล้วปล่อยมันเดินเครื่องไปจนว่าระบบมันทำงานได้แบบสมบูรณ์แบบแล้ว ก็จังกำคันเร่ง เช็ค ตัวนี้ดับเองครับ นี่กำคันเร่ง เช็คดูน้ำมันเลี้ยงตัวแล้วครับ เมื่อน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกตามปกติแล้ว เฮาจั่ง นำไปใช้งานนะครับเนาะบางที่เฮาถิ่มไปโดนน้ำมันเลี้ยงโซ่ อาจจะมีตะกอนอาจจะ ทำให้ มันบ่ไหลออก เมื่อเฮานำไปตัดไม้เลยโดยบ่เบิ่งนี่ทำให้พวกบาพวกโซ่นี่เสียหาย บาโซ่มันจะเสียหายครับเทิงโซ่เลื่อยยนต์นำ ก็นี่เป็นเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะสำหรับ เลื่อยยนต์ที่เฮาเก็บมาไว้ จากการใช้งานโดนแล้วเฮาก็นำมาเช็คสภาพใหม่ก็คือต้องปล่อยให้เลื่อยยนต์นี่ เดินเครื่องไปก่อนประมาณจัก30วินาทีนะครับเนาะจั่งใช้ เลื่อยยนต์ตัวนั้นจั่งกดคันเร่ง กดคันเร่งเพื่อ เบิ่งว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกบ่ออก ผมเห็นนะหลายคนแล้วครับคือสตาร์ทปุ๊บเรา กำคันเร่งเลยแล้วเบิ้ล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 เลยนี่ ตัวนี้เฮ็ดให้พวกชุดลูกสูบชุดแหวนนี่เสียหายเร็วกว่าปกตินะครับเนาะตัวนี้คือมันผิดครับมันผิดมันบ่แม่น ผมเลยอยากแนะนำอยาก เอาประสบการณ์มาแชร์มาบอกกับพ่อพี่น้องซื้อกัน คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องคนสร้างงานเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่เอาหยังมาเบิ่งจังพ้อกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ